สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขารู้สึกยังไง กับคุณนะคะ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ในอดีตคิดยังไง รู้สึกยังไงนะคะ ปัจจุบันเป็นยังไง และอนาคตแนวโน้ม จะเป็นยังไง โอเค ในอดีต ความสัมพันธ์เนี้ย มันน่าจะเริ่มต้นแบบผิดที่ผิดทางนะ ดูแล้วนะคะ ไม่ใครก็ใครอ่ะ มีเจ้าของอยู่แล้ว ไม่คุณก็เขา มี มีคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้ว เริ่มต้นจากอะไรที่มันไม่ถูกต้อง อืม มันก็เลยกลายเป็นรักสามเศร้าตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่ม ประมาณว่ารู้แหละว่ามันผิด รู้ รู้แหละว่ามันจะต้องเจ็บ มันจะต้องเสียใจ แต่ก็ แต่ก็เริ่มไปแล้ว เพราะอะไร อืม เขาชอบคุณ เขาชอบคุณมาก และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ ส่วนหนึ่งเขาชอบคุณจริง แต่อีกส่วนหนึ่งก็เพราะความที่เขาเจ้าชู้ แล้วก็ไม่รู้จักห้าม ห้ามใจตัวเอง ทั้งๆที่รู้แหละว่ามันไม่ถูกไม่ต้อง ไม่ควรนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็มีช้อยส์มีตัวเลือก มี มีคุยหลายคนว่าอย่างนั้นเถอะ ไอตอนที่เขาชอบคุณ ก็ไม่ได้ชอบคุณแค่คนเดียวนะ เขาก็มีชอบคนอื่นด้วยนะ เพียงแต่ว่ากับคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบว่าโอ้ยคนเนี้ยอยากได้อะ หลงไหลได้ปลื้ม มี passion ต่อคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่า เออ มันไม่ดีหรอก มันไม่ควรหรอก อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบเริ่ม เริ่มรู้จักกันจากแบบ เออ เจอกันใน งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ หรืองานรื่นเริงอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าอ่ะพวกผับพวกบาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ไป drink ไป drink ไปดื่ม ไปดื่มไป drink กันนะคะ แล้วก็แบบ เออ คุยคุยกัน ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะโกหกคุณว่าเขาโสด ก็ได้ อืม แล้วก็คบหากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยคุยกันอ่าสานสัมพันธ์กันนู่นนี่นั่น หรือบางคนก็อาจจะเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนเป็นหรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ารู้จักกันในหมู่แวดวงสังคม นะ แล้วก็ค่อยๆขยับเข้ามาเพราะว่ามีความรู้สึกสนอกสนใจในตัวคุณ อ่ะ ทำไมเขาถึงชอบคุณในตอนนั้นอืม อืม หนึ่งเป็นความเห็นแก่ตัวของเขานะคะสองณตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะกำลังทะเลาะหรือมีปัญหากับคู่ของเขากับแฟนของเขาอ่ะ อาจจะทำประชดหรือแบบอ่ะก็ไม่แคร์ประมาณว่าทะเลาะกันงั้นฉันก็ไปหาคนอื่นก็ได้ฉันยังมีคนอื่นที่รักที่สนใจฉันอีกตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ ดูมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ แล้วก็มีความเอ่อ อ่อนนอกแข็งในประมาณว่าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็รู้สึกชอบอะรู้สึกว่าแบบเออคนนี้น่าสนใจ คนนี้ดูแบบมีทั้งความนุ่มนวลอ่อนโยน แล้วก็มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเอง แล้วก็ดูแบบมีเป็นคน เอ่อมีความมั่นใจในตัวเองดูดูแลตัวเองดีอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะก็ชอบไปโอเค ทีนี้ มาดูปัจจุบันบ้าง ปัจจุบันเนี่ย ว้าว ปัจจุบันคุณกับเขาอ่ะ เอ่อความรู้สึกมันดีขึ้นนะคะคือเขาเขา รู้สึกดีกับคุณมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับจริงใจกับคุณมากขึ้น คือตอนแรกอ่ะก็ต้องบอกเลยว่ามาแบบไม่จริงใจหรอกไม่ได้คิดจะจริงจังไม่ได้คิดจะจริงใจมาแบบ จะว่าหวัง หวังคบหวังคุยเล่นๆแก้เหงาแก้เซ็งอย่างเงี้ยก็ก็ว่าได้มันเป็นแค่อารมณ์ชอบอารมณ์หลงไหลได้ปลื้มอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ ผ่านเวลาไปปัจจุบันเนี้ยความรู้สึกมันดีขึ้นนะ เขารู้สึกจริงจังกับคุณมากขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะ take care ดูแลคุณอยากจะให้ความรักกับคุณให้สมกับที่คุณให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะความรู้สึกมัน รู้สึกดีอ่ะมีมีความมีความสุขเวลาอยู่กับคุณยิ่งคบยิ่งมีความสุขยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแบบรู้สึกเออสบายใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยความรู้สึกมันก็เลยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อืม เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่ามันก็ยังคงต้อง เก็บเอาไว้ในใจ ยังบอกออกไปไม่ได้ แต่ก็แอบคิดนะว่าเออเขาก็อยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณ นั่นหมายความว่าก็มีคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าจะคบกับคุณจริงจัง เขาควรจะทำอะไรให้มันถูกต้อง ควรจะเปิดเผยไหม ควรจะให้เกียรติคุณให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นะ ก็ยังมีความลังเลอยู่นะคะ อืม รักคุณไหมณตอนนี้ก็เรียกว่ารักได้แล้วแหละ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ความรู้สึกเหมือนตอนแรก ตอนแรกเนี่ยมัน มันไม่ได้เรียกว่าเป็นความรัก มันเป็นความหลง เป็นความโลภ ความอยากได้ ความใคร่อะไรแบบนี้ แต่ณตอนนี้จะเรียกว่ารักก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่า ก็ยังลังเล ก็ยังโลเล ก็ยังไม่แน่ใจว่าเออจะยังไง คือคุณก็ดี แต่อีกคนนึงก็ประมาณว่าเออเขาก็ดีเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยเหมือนกับว่า ยัง ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้อยากจะเสียคุณไป ไม่ได้อยากทิ้งคุณไป แล้วก็อยากจะ อยากจะให้ความถูกต้อง อยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณอะ อยากทำให้ดีกับคุณนะ อยากทำ อยากทำอะไรที่มันเหมาะสมคู่ควรนะคะ ให้ความรักดีๆกับคุณ ให้ความถูกต้อง คบหากับคุณแบบถูกต้อง แต่ว่าเขาอาจจะต้องถอยออกไปก่อน ถ้าช่วงนี้เขาแบบว่ามามาหายหายหรือว่าดูแบบเออก็ยังไม่จริงจังสักเท่าไหร่ คือเขาก็ยังทำอะไรได้ไม่มากนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าอาจต้องต้องถอยก่อน เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือยังตัดสินใจไม่ได้ ยังทิ้งอีกคนนึงไม่ได้ ยังไม่ไม่แน่ใจว่าเออจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า ก็อาจจะต้องรอเวลา รอเวลาหน่อย แล้วก็อาจจะมีแบบ ถอยออกไปบ้าง แล้วเดี๋ยวก็มา แต่มันไม่ขาดอะณช่วงนี้เวลานี้คุณกับเขาก็ไม่ได้ขาดกันนะคะ มันก็ยังมีความผูกพัน มีความลุ่มหลง มีความหลงไหลได้ปลื้ม ก็ยังตัดกันไม่ขาดอยู่ดี ในความรู้สึกของเขานะคะ เพียงแต่ว่าเขารออ่ะ เขารออะไรบางอย่าง เขารอโอกาส รอว่าจะจะทำอะไรได้บ้างในอนาคต อืม นะคะ แล้วก็รอข่าวดี หรือไม่บางทีเนี่ยเขาอาจจะ เตรียมที่จะเอ่อไปพูดคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะหาจังหวะดีๆ หาโอกาสดีๆ เพื่อที่จะไปพูดคุยกับอีกฝ่ายหนึ่ง ให้มันแบบให้มันชัดเจน แต่ไอการพูดคุยของเขาเนี่ย เพื่อ <laughs> เราว่านะ เขาอาจจะไปขอมีคุณอีกคนน่ะ นะ ประมาณว่า เออ ถ้า ถ้าเธอไม่ว่าอะไรจะขอดูแลอีกคนนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย จะขอคบกับอีกคนนึง ซึ่งเพราะเพราะอะไรเราถึงรู้สึกอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นห้าไม้ขึ้นมา มันน่าจะต้องมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น คงจะไม่ใช่แบบไปบอกเลิก ไปขอเลิกอะไรแบบปกติอะค่ะ แต่น่าจะเป็นแบบ ขอมีอีกคนได้ไหม แต่ฉันไม่ทิ้งเธอนะ ฉันจะดูแลเธอเหมือนเดิม ยังรักเธอเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย อืม นะ อารมณ์แบบ อยากจับปลาสองมือ แต่ตอนนี้ก็คือยังต้องแอบแอบซ่อนๆอยู่นะคะ อ่ะ แล้วอนาคตล่ะแนวโน้ม เขาจะยังไงคะ เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ เขาจะคิดยังไงกับคุณ ในอนาคตมันมีแนวโน้มว่าคุณสองคนอาจจะต้องเลิกกันไปในช่วงจังหวะหนึ่ง แต่เดี๋ยวก็กลับมา เพราะ เดี๋ยวเขาก็นึกถึงคุณ เขาก็คิดถึงคุณ เขาก็ตัดคุณไม่ขาด เขาก็ติดต่อมาอยู่ดี อยู่ดีนะคะ ในอนาคตเนี่ย เอ่อ เรามองว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะที่ถ้าสมมุติว่าอีกคนนึงรู้แล้วอะ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่รู้สึกว่าไม่โอเคอะ ให้ฉันอยู่จุดนี้ต่อไป ฉันไม่ไหวละ ฉันไปดีกว่า จบ จบกันดีกว่า อะไรอย่างนี้นะคะ คือมันจะมีการจบการเลิกลา ตัดขาดและเจ็บปวด เพียงแต่ว่า เดี๋ยวเขาก็กลับมา <laughs> เดี๋ยวยังไงก็วนกลับมากันอยู่ดีนะคะ เพราะเขาก็จะแบบคิดถึงคุณ อะไรอาวรณ์นะคะ อยาก อยากคุย อยาก อยากสานต่อ อืม วันดีคืนดีก็ติดต่อกลับมาเนี่ย อืม แล้วมีแนวโน้มเป็นไปได้นะว่า ครั้งเนี้ย เขาอาจจะเลือกคุณก็ได้ มีแนวโน้มสูงเลยแหละว่า เอ่อ เหมือนกับว่าพอ พอเสียคุณไป เขาอาจจะคิดได้อะ เขาอาจจะยิ่งมั่นใจในตัวเองว่า เออ เขารักคุณ เขาต้องการคุณ เพราะสิบดาบขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างเจ็บปวดมากๆเลยนะ ไม่ใช่ค่อนข้างหรอก เจ็บปวดมากๆเลย กับการสูญเสีย กับการเลิกลา เขาถึงต้องกลับมาหาคุณให้ได้ วนกลับมาหาคุณให้ได้ เพราะอะไร เพราะรัก เพราะรักมากนะคะ รักมาก เสียคุณไปไม่ได้เลย คุณคือคนที่ใช่ เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้ใครเสียใจ ก็คงต้องยอม ก็คงต้อง ยอม ยอมทำร้ายจิตใจคนอื่นอะ เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็คือจะเรียกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้ แต่ว่าฉันก็เลือกหัวใจของฉัน ฉันก็เลือกความรักของฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นก็คือเลือกคุณอะ อารมณ์นั้น อืม เขาจะพยายามทำทุกอย่างเลยนะ ถ้าแบบ เคยทำอะไรที่ เอ่อ ทำให้คุณไม่พอใจ คุณข้องหมองใจ เขาก็จะพยายาม พยายามแก้ไข พยายามตอบแทน พยายามให้ หันกลับมาสนใจคุณให้มากขึ้น หันกลับมาดีกับคุณให้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเรารู้สึกว่าอย่างนี้นะ ไอ้ตอน ตอนเนี้ย ไอ้ในอนาคตเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นเพราะว่า มันมันเหมาะสมมันมันเข้าที่เข้าทาง เพราะว่าอะไรไอ้ตอนในอดีตกับปัจจุบันน่ะ เขามีคนอื่นไง เขา เขาจะเก็บไว้ทั้งหมดเนี้ยมันไม่ถูกมันมันอยู่กันแบบนั้นมันไม่ได้ เออมันไม่ได้เพราะมันจะเกิดปัญหาทีเนี้ยพอคุณยอมถอยหรือยอมจบหรือว่าความสัมพันธ์มันมันไปต่อไม่ได้มันมีใครที่ต้องยอมอ่ะที่ต้องจบความสัมพันธ์เนี้ย มันเริ่มกลับเข้าเข้าสู่เอ่อเส้นทางที่ถูกต้องก็คืออ่ะถ้าเธอยังมีคนอื่นฉันไม่ยุ่งกับเธอ อืม ทีนี้ พอได้จบกันจริงๆพอเข้าเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เขาก็ไปคิดได้คิดได้ว่าเออเขาเขารักใครเขาต้องการใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ย จนกล้าที่จะตัดสินใจแต่ถ้าคุณไม่ยอมไม่ยอมจบไม่ยอมเลิกลายังอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ยังจะตัดสินใจไม่ได้เขาก็จะคลุมเครือคาราคาซังเขาก็จะไม่คิดเขาก็จะรวบฮุบเอาไว้ทั้งหมดก็คือ จะกลายเป็นคนละโมบโลภมากในเมื่อมันตัดสินใจไม่ได้ก็อยู่กันไปแบบนี้แหละฉันเลือกใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณแบบใจเด็ดคุณหันกลับมารักตัวเองคุณ คุณแบบว่าอ่ะ มันไม่ถูกต้องในเมื่อมันผิดตั้งแต่ต้น เริ่มใหม่กลับไปเริ่มที่จุดเริ่มต้นใหม่ก็คืองั้นเราเลิกกันอย่างเงี้ย ทีนี้พอทุกอย่างมันกลับมาที่จุดเริ่มต้นเขาก็ไปเลิกลากับอีกคนหนึ่งกลายเป็นคนโสดและเนี่ยคือการเริ่มต้นที่ถูกต้อง นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้อง เดทขึ้นมานะคะการเปลี่ยนแปลง justice ขึ้นมาเห็นไหมถูกต้องเหมาะสมและ สมบูรณ์ The Empress ความสุขความสมบูรณ์ถึงบอกว่าอะไรที่มันเริ่มต้นแบบผิดๆอ่ะ มันไปต่อยาก มันก็จะมีแต่เจ็บปวดมีแต่เสียใจเพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้ามันไปต่อไม่ได้อ่ะจบเถอะ จบนะคะ อย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่ได้กลับมาคืนดีกันสมมุติว่าอ่ะถ้าเขาไม่ใช่คู่คุณเขาก็กระเด็นออกไปคุณก็ไม่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ toxic คุณก็ไปเริ่มต้นใหม่เจอคนใหม่เจอคนดีๆเจอคนที่เป็นของคุณแต่ถ้ามันเป็นคู่กันเขาก็ต้องไปทำอะไรให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์เขาก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งซึ่งเห็นไหมความสุขความอุดมสมบูรณ์ ที่มันควรจะเป็น มันก็จะเกิดขึ้น มันก็จะไม่อีลุงตุงนางไม่พัวพันไม่ยุ่งเหยิงไม่มีอะไรที่ต้องแบบว่า เจ็บปวด toxic อีกแล้วคุณก็ไม่ต้องเป็นคนในความลับไม่ต้องถูกตราหน้าว่าเป็นมือที่สามเป็นชู้เป็นกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ ได้รับเกียรติได้รับการยกย่องออกหน้าออกตา สามารถมีแฟนคบหากับแฟนได้แบบจริงจังเป็นตัวเป็นตน บอกกับใครก็ได้ว่าคนนี้เป็นแฟนฉัน แต่ก่อนหน้านี้มันไม่สามารถทำได้ อืม นะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ